ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยผึ้ง ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 2 ถึงวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล และครูสรช.นำนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 มีการนิเทศติดตามสนามสอบปลายภาค จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายชาติชาย พันธผล ณ โรงเรียนห้วยผึ้งพิทยา งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้บรรณารักษ์ ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล และครูสรช.จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ผ่าน DIY การทำกำไลข้อมือณตลาดนัดอำเภอห้วยผึ้ง วันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ครูอาสาลงพื้นที่พบกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือ ณ บ้านเหล่าสีแก้ว ตำบลไข่นุ่น อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ งานนโยบายสำนักงานสกร.และงานอื่นๆ วันที่ 5 มีนา พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ข้าราชการครู บุคลากรสกร.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบ คัดกรองความถูกต้องของกระดาษคำตอบ จัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมประชุมออนไลน์โครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ห้องประชุม2วัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู บุคลากรสกร.อำเภอห้วยผึ้ง ประชุมเตรียมความพร้อม ประเมินผลงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ระดับเพชร ณ ห้องสมุดประชาชนสกร.อำเภอห้วยผึ้ง วันที่ 13 มีนาคม 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ครูสรช.ลงพื้นที่ถ่ายทำวิดีโอ การสร้างอาชีพจากการทำข้าวเกรียบสมุนไพรฟักข้าว ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลไข่นุ่น วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู สกร.อำเภอห้วยผึ้ง เข้ารับการประเมินผลงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา 2566 ระดับเพชร ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องสมุดประชาชน สกร.อำเภอห้วยผึ้ง วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู เป็นประธานกรรมการประเมินจ้างเหมาเอกชนดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ประจำไตรมาส 12 ณ ห้องสมุดประชาชน สกร.อำเภอห้วยผึ้ง วันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความรู้ทักษะผู้ประเมิน การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวและอบายมุข ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ณ ห้องประชุมโรงเรียนสี่แยกสมเด็จ วันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัคร ครูสรช.และบรรณารักษ์ สกร.อำเภอห้วยผึ้ง พร้อมทั้งนำนักศึกษาเข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการเปิดโลกการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ข้าราชการครู นายคำจันทร์เพียรประสม เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการสร้างผู้นำ นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาวประเสริฐดุลนี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยผึ้ง มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูกศน.ตำบล ครูสรช.นำประชาชนเข้าอบรมโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน ณ ห้องสมุดประชาชน สกร.อำเภอห้วยผึ้ง